ไอ้น้องนี่บอกเคยพวกเราอย่าไปฟังสนับสนุนพวกให้้ลยพระอาจารย์คือฤทธิ์มีความประพฤติเรียบร้อยอ๋อนี่ลูกศิษย์พระอาจารย์คือคทิ์ใช่ไหมฮะผมเองนี่ไม่ได้อาคติอะไรกับพระาอาจารย์คือคลิล์อะไรนะครับผมไม่ได้อาคตินะครับแต่ว่าเพียงแต่ผมสอบถามข้อมูลจากทาง เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับว่าผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับกรณีที่จะต้องไปจับพระดําเนินคดีพระนะครับจับพระดําเนินคดีพระนี่ผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับวันเดือนตุลานี่อย่าไปทอดกระถินีอีกสองวัดนะฮะ เดือนตุลาก็จะไปทอดกระถินอีก2วัดนะครับแต่ว่าในเมื่อมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับตำรวจปทป,ปทปปทท่านเลขาโกนะครับก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินการตรวจสอบเส้นทางการเงิน เงินวัดเงินวัดวัดเป็นนิติบุคคลเงินวัดได้ไปจากญาติโยมเขาศรัทธาและบูจาเข้าไปในวัดนะครับเจ้าอาวาสวัดจะนำไปใช้ในกิจของสงฆ์นะครับย่อมได้นะครับย่อมได้ เอาไปจ่ายค่านา้ำค่าไฟทนุบำรุงวัดทำศาลา,าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชี้ชแจงให้ชัดเจนนะครับแต่กรณีที่โอนเงินวัดไปให้บุคคลอื่นไปให้บุคคลอื่นถือว่ามีความผิดนะครับถือว่ามีความผิดทางอาญานะครับแล้วเจ้าวาดวัดนี่เป็น ถือเป็นเสมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องรอครับรอตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเสนอสารออกหมายจับนะครับออกหมายจับหรืออาจจะใช้ออกหมายเรียกเข้าไปนะครับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงนะครับเงินวัดนี่ครับใครไปแตะต้องไม่ได้ละครับส่วน เจตนาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่ก็ต้องไปสู้คดีกันนะครับยังมีขั้นตอนของกระบวนการสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับรวบรวมพยานหลักฐานงานนี้ก็จะเป็นอำนาจของทางปปทนะครับปปทถ้ากรณีเจ้าหน้าที่รัฐคือเจ้าวาดวัดเนี่ยเอาเงินวัด โอนออกไปให้บุคคลอื่นเนี่ยนะครับส่วนจะไปแก้ตัวกันยังไงนี่เป็นเรื่องของท่านนะครับที่จะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนนะครับยังมีชั้นพนักงานอายการอีกนะครับจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องศาลนะฮะเพื่อส่งฟ้องศาลนะครับแต่อาการมันไม่ดีไงนะครับอาการมันไม่ดีนะครับอาการมันไม่ดีนะฮะ คนไปแจ้งความทนายอนันตชัยไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความนะครับก็ทนายอนันตชัยก็คงมีพยานผมไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับเพียงแต่ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมไม่อยากให้พระไม่อยากให้พระรูปไหนไปถูกดำเนินคดีแล้วครับมันเสื่อมพระพุทธศาสนานะครับผมไม่ได้คติอะไรกับพระนะครับ เจอพระก็ยกมือไหว้ทางนั้นนะครับพระบวชใหม่ๆเดินบินทบาตผมก็ยกมือไหว้ใส่บาทนะฮะมาเพียงแต่เราเป็นห่วงนะครับพระดังๆพอที่จะเป็นหลักในการเผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนาไปโดนล่วงกันหมดล่วงล่วงล่วงกันเป็นแถวเลยนะี่นะผมฟังคำชี้แจงแล้วครับ <c oughs> ฟังคำชี้แจงของทั้งวัดแล้วนะฮะ ที่ทนายออกมาชี้แจงนะฮะมันนักข่าวไม่สอดถามนักข่าวก็น่าจะถามไปตรงๆเลยว่าสรุปแล้วเอาเงินวัดโอนออกไปให้ใครหรือเปล่านะครับถามแค่นี้ครับสรุปแล้วเอาเงินวัดโอนออกไปให้ใครหรือเปล่าถ้าโอนออกไปให้มันก็จบแล้วครับนะครับจบแล้วครบองค์ประกอบความผิดแล้วนะครับ ส่วนจะไปชี้แจงว่าเอาเงินไปทำอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเงินไปทำอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับเร,เราเราไม่เราไม่รู้ครับ ผมฟังคำชี้แจงยังไม่เคลียร์นะครับเห็นบอกว่าจะไปตั้งมูลนิธินะครับมูลนิธิที่จริงน่าจะชี้แจงว่าจะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันเลยจะดีกว่านะครับนะฮะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันนี่ก็จะดีกว่านะครับแต่ไปตั้งมูลนิธิมูลนิธินี่มันไม่ใช่ไม่ใช่วัดนี่ครับมูลนิธิ นะครับมูลนิธิมันไม่ใช่วัดนี่ครับมูลนิธิจะทําอะไรก็ได้แล้วแต่เจตนารมณ์ของมูลนิธิคนจะใช้จ่ายเงินในมูลนิธิก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับผมพอรู้ข้อมูลจาก ทางทีมงานสอบสวนครับเอามาพูดมากไม่ได้ครับเดี๋ยวรอครับสาธุชนญ,ญาติโยมนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับรออีกไม่กี่วันนะครับตำรวจก็มาพูดมากไม่ได้นะครับรอรวบรวมพยานหลักฐานรอรวบรวมพยานหลักฐานเสนอสารขอมัต่อหมายจับนะครับเดี๋ยวขั้นตอนก็ดำเนินการต่อไปนะครับขั้นตอนก็ดำเนินการต่อไป Oh. เดี๋ยนะไอ้ไอ้กรณีไปยุ่งเกี่ยวกับสีกาหรือประราชิกนี่ยังไม่มีผมยังไม่ได้รับฟังพยานหลักฐานนะครับถ้าที่ผมสอบถามนี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องเอาเงินวัดออกไปโอนเงินวัดออกไปเอาเงินวัดออกไปใช้เนี่ยนะฮะ ผิดทำนองครองทาอันนี้มันมีความผิดครับมันมีความผิดนะฮะถูกต้องครับผู้หญิงสีกาเนี่ยไม่ควรผมนี่อาคติเลยนะ ถ้าพระองค์ไหนที่ว่ามีสีกาเป็นโยมอุปถาเนี่ยผมอากคติครับพระองค์ไหนก็ช่างถ้ามีสีกาเป็นโยมอุปถาผมอาคติครับก็ใช้ผู้ชายไปสินะครับใช้ผู้ชายเข้าไปเป็นโยมอุปถานะครับเอาผู้หญิงไปใกล้ชิดนี่ไม่ได้ครับผู้หญิงมันชอบข่มกันนะครับอาจจะจิตใจไม่มีอะไรอะ่ะ อาจจะจิตใจดีก็ได้นะครับอยากจะทำบุญแต่ก็อยากสแสดงตัวเป็นคนสนิทของพระดังของเจ้าวาดภาพมันก็จะออกมาไม่งามพระที่เหลืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปไหนชั้นไหนนะครับที่มีสีกาเป็นโยมอุปถากนะฮะบ,บอกให้สีกาออกไปไกลๆนะครับ และใช้โยมอุปถากที่เป็นผู้ชายไม่ได้หรือมันจะตายเหรอท่านเออใช้โยมอุปถากเป็นผู้ชายเนะ่ะโยมใกล้ชิดเป็นผู้ชายนะนะครับพวกศีกาเนี่ยนะครับถอยหออกมาหน่อยถอยห่างออกมาหน่อยดีกว่านะฮะโอ้โหถอยห่างมาหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเหมือนพระออาจารย์มิสุโอะ ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปใช้ผู้หญิงนะไม่เข้าใจโยมอุปถากเนี่ยเป็นผู้ชายที่นะครับถ้าโยมโยมผู้หญิงก็ต้องเอาแก่รุ่นแม่แหละนะครับไอ้ผู้หญิงสาวๆด้วยยิ่งแต่งตัวโชวนั่นโชวนี่ด้วยนี่ไม่ควรให้เขาใกล้เลยมันไม่งามครับมันไม่งามนะครับ โอ้ยพระยังไม่ตัดจิกกระปูนี่นะครับเอาไปใกล้ไม่ได้แล้วครับถ้าตัดจิกกระปูแล้วนี่ก็แบบขันทีก็ว่าไปอย่างนะเสียพระหมดนะครับเสียพระหมดนะครับอย่าให้ผู้หญิงไปใกล้เลยนะ เออผู้ชายก็ไม่มันมันโชงอะ่ะมันโชงอะ่ะมันโชว์ความว่ากูใกล้ชิดนะนะครับกูใกล้ชิดนะครับอืมกูใกล้ชิดแล้วก็เป็นพระหนุ่มลูกงามด้วยแล้วเสียควนหมดครับไปใกล้ชิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมัน มันลําบากนะผมทุกวันนี้ผมเห็นก็ไหว้ผ้าเหลืองนะผมไหว้ผ้าเหลืองนะครับเงินที่เราทําบุญไปเราก็ถือว่าเราทําไปด้วยจิตศรัทธานะครับอนุโมทนาบุญไปแล้วโทษฝ่ายหญิงไม่ได้มันก็พอกันแล้วครับหญิงร้ายชายชั่วนะฮะนะครับ แต่เงินวัดเนี่เอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ครับจะโอนไปให้เมียโยมพ่อโยมแม่โยมเมียโยมลูกยังไม่ได้เลยเงินวัดต้องใช้ในกิจของสงฆ์ในกิจการของวัดครับจะอ้างว่าเอาไปทำโน่นทำนี่มันไม่ถูกแล้วครับถ้าอย่างนั้นผมเป็นเจ้าวาดวัดผมได้เงินญาติโยมทำบุญมาเนี่ยผมก็โอนไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สมมุติว่าผมโอนไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็อาจจะไปจัดตั้งสร้างที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สวิตเซอร์แลนด์สิ่งแรกจะต้องทําคือต้องไปซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อเป็นชื่อใครซื้อชื่ออาตมามันก็ผิดแล้วครับมันก็ผิดแล้วนะฮะ ไปชี้แจงกับสารเอาก็แล้วกันนะครับชี้แจงกับพนักงานสอบสวนชี้แจงกับสารก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปสร้างวัดเลยนะสร้างวัดเลยสร้างวัดเลยมันยังพอจะฟังขึ้นหน่อยนะวัดไทยในเยอรมันวัดไทยในอเมริกาวัดไทยในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นวัดแล้วกฎหมายไทยมันไม่ได้คุมไปที่ต่างประเทศด้วยไงถ้าเป็นวัดแล้วมันต้องไม่เป็นสิทธิ์ของใคร พอเรามรณะภาพไปเราเสียชีวิตไปก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าวาดองค์ใหม่นะฮะกฎหมายต่างประเทศผมก็ไม่รู้แต่ละประเทศรายละเอียดมันแตกต่างกันนะครับอย่าไปพูดเรื่องพระเรื่องเจ้าเลยนะรอฟังก่อนดีกว่านะครับ ผมฟังอาจารย์เบียแถลงข่าวแล้วอาจารย์เบียรก็ไม่ได้ไปปกป้องนะครับเพียงแต่อาจารย์เบียรรับฟังความสองฝ่ายนะครับรับฟังความสองฝ่ายนะฮะอาจารย์เบียรไม่ได้ไปปกป้องว่าผิดถูกอะไรอย่างไงต้องรอดูพยานหลักฐานครับนะครับรอดูพยานหลักฐานนะฮะใจเย็นนิดนะครับนะครับใจเย็นนิดนะฮะ เงินที่โอนออกไปเป็นมูลจากมูลนิธิใช่ไหมฮะไม่ผมพูดนี่คือเงินวัดครับไม่ใช่เงินมูลนิธิอะไรนะนะครับถ้าเป็นเงินมูลนิธิก็ไม่เกี่ยวกับวัดนะฮะมูลนิธิก็มูลนิธินะครับนี่เงินบัญชีวัดครับที่ผมพูดนี่เงินบัญชีวัดนะฮะแต่ถ้าจากสายการเงินอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราไม่เห็นรายละเอียดนี่ต้องรับฟังความชี้แจงก่อนนะครับท่านอย่าไปซีเรียสเลยนะฮะมาท่านอย่าไปซีเรียสเลยนะครับถ้าสมมุติว่าทนายอนันตชัยไปแจ้งความแล้วมันไม่มีพยานหลักฐานเลยไม่มีมูลเลยที่จะฟันธงว่าเป็นความผิดทนายอนันตชัยก็จะโดน ก็จะโดนนะครับก็จะโดนดำเนินคดีเสียเองในฐานะที่ไปแจ้งความกล่าวโทษอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญานะฮะโอ้โหระดับทนายอนันตชัยนี่ก็ไม่เบานะครับนะครับไม่ไม่ใช่ทนายเด็กๆที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะฮะ